สวัสดีครับ ผมครูนพดลนามแก้ว หรือนักเรียนมักจะเรียกกันว่าครูหลัง ครูหลังสอนวิชาว่ายน้ำพื้นฐาน และ Sport Activity นักเรียนทุกคนนะครับจะได้เรียนพื้นฐานของการเรียนว่ายน้ำอย่างถูกวิธี นักเรียนทุกคนจะได้เรียนการรักษาสุขภาพทางกาย กิจกรรมต่างๆ อย่างสนุกสนานจากครูหลังนะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือสระว่ายน้ำของโรงเรียนทับแก้วของเรา นักเรียนจะได้เรียนว่ายน้ำสัปดาห์ละ 1 ชั่วโมง ของแต่ละช่วงชั้น และนักเรียนจะได้เรียนวิชา Sport Activity สัปดาห์ละ 1 ชั่วโมงของแต่ละช่วงชั้นนะครับ วันนี้ครูหลังอาจจะมาในชุดเรียบร้อยหน่อยนะครับ เป็นเสื้อเชิ้ตผูกเนคไทนะครับ นักเรียนอาจจะชินตากับการที่เห็นครูหลังใส่ชุดกีฬาชุดสปอร์ตนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนลุคนิดนึงนะครับ นักเรียนก็จะได้รู้ถึงการเรียนว่ายน้ำเป็นท่าพื้นฐานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าฟรีสไตล์ เป็นการลอยตัวนะครับ เป็นการเอาตัวรอดจากการเล่นน้ำหรือแม้กระทั่ง sport activity นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ถึงการออกกำลังกายที่ถูกต้องการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ แล้วเราเจอกันครับในคลิปต่อไปอ้ออย่าลืมนะครับ สวมแมสทุกครั้งที่ออกไปข้างนอก และล้างมือบ่อยๆสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ